รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับผม
ขอเจริญพร
ครับ
กับญาติโยม คือ สาย
ครับ
สลิงที่ญาติโยมได้เห็นคือจะเป็น ติด ทำบุญ พระป่าลอยฟ้าสร้างวิหารของหลวงพ่อโต
อ๋อครับผม
ของวัดบ้านพร้าวใน
ครับ
ตอนนี้อาตมาภาพได้จัดเตรียมสถานที่ที่จะมาร่วม ทำบุญ ร่วมสร้างวิหารหลวงพ่อโตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อครับก็รอพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานนะอาจารย์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับที่เห็นเป็นล็อกเหมือนที่จอดรถนี่คืออะไรครับอาจารย์ครับ
ส่วนนี้จะเป็นช่องของล็อกร้านค้า
อืม
ที่มาขายในงานประจำปีของหลวงพ่อโต
ครับ
ที่จะสมทบทุนสร้างวิหาร ในปีพ.ศ. 2567 ของวัดบ้านพร้าวในปีนี้ครับโยม
อ๋อครับผม ตอนนี้ล็อก หมดหรือยังครับอาจารย์ครับ
ตอนนี้ล็อกเหลือประมาณ10 กว่าล็อกเองครับผมจะเต็มแล้วครับ
โอเค อ๋อจะเต็มแล้วให้
ครับผมเต็มแล้ว
ถ้าใครจะมาขายก็ให้รีบมา
รีบมาครับ
ติดต่อที่ใครครับท่านอาจารย์ครับ
ติดต่อที่หลวงพี่ต่าย
อ๋อครับ
หรือว่าทางวัดได้เลยครับผมหรือว่าติดต่อทาง
ครับ
082-591-4518
โอเคสำหรับคนที่จะมาค้าขายนะครับ
ได้เลยครับผม ใช่ครับผมล็อกตอนนี้เหลือ10
โอเค
ฝาล็อกเองนะครับ
โอเคครับขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์มานะครับถ้าจะขายของนะครับ
ครับผม ครับผม ครับล็อกร้านค้าจะมีตั้งแต่ โซนหน้าวัดทางเข้าวัดเลยแล้วก็มาถึงโซนดนตรีเลยครับผมครับผมครับ
ครับ อ๋อโอเคครับอาจารย์ครับ
ครับ
นะครับบริเวณนี้คือบริเวณอะไรครับอาจารย์ครับ
ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่จอดรถผู้ที่มาร่วม
อืม
ทำบุญร่วมงานประจำปีของวัดบ้านพร้าวในในปีนี้ทางวัดได้จัด สถานที่อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญของวัดบ้านพร้าวในงานประจำปีครับ
ครับ อ๋อครับผม จอดได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
น่าจะหลักร้อยคันครับผมร้อยกว่าคัน
โอ้โหครับผมปีนี้การจอดรถของงานบ้านพร้าวในก็สะดวกสบายนะฮะอาจารย์ครับ
ใช่ครับผม
อ๋อสถานที่จอดรถ
ครับ
พร้อม
พร้อมครับแล้วก็มีอีกที่หนึ่งจอดที่ในตลาดสอประเสริฐสุข
ครับ
ก็ได้ครับผมมี
อ๋อครับ
ทางโยมเขาได้ อนุเคราะห์
อ๋อสถานที่
ในความสะดวกใช่ผมมีสองที่เลย
โอเค ครับครับครับโอเคครับ
ครับ
บริเวณนี้คืออะไรครับท่านครับ
บริเวณนี้ที่ญาติโยมทุกท่านได้เห็นคือ ทางวัดได้อำนวยความสะดวกให้เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
อืม
อยู่ ด้านหน้าของวัดเลย
ครับ
จะเพื่อว่าโยมที่มาร่วมทำบุญมาเที่ยวงานของประจำปีของวัดบ้านพร้าวในในปีนี้จะได้มีที่จอดรถ
ครับ
ของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้เดินเข้าสู่ กองบุญต่างๆของทางวัดในงานประจำปีครับ
อืมอ๋อ ครับผมโอเคขอบคุณครับท่านครับ
ครับผม
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของล็อกนี่ของล็อกร้านค้าของงานประจำปีวัดบ้านพร้าวในคือเป็นโซนสวนสนุกกับบ้านลมครับโยม
อ่า ครับ อ๋อโซนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมโซนนี้จะติดกับกองบุญเลยครับผมติดกับกองบุญเลย
อืม ครับผม อ๋อครับผม
ครับผม
อย่างบริเวณนี้คืออะไรครับ พระอาจารย์ครับ
บริเวณข้างหลังของ อาตมาภาพคือเป็นกองบุญต่างๆทำบุญลงศพ
ครับ อ๋อ ครับผม
ทำบุญพระประจำวัน ทำบุญสังฆทานทำบุญผ้าไตรจีวร
อืม อ๋อทำบุญกระเบื้องอย่างเงี้ยนะฮะ
ร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคา
ครับ
วิหารของหลวงพ่อโต
อ๋อครับผม
ครับผมครับ
ตอนนี้เห็นว่าจะเอาหลวงพ่อโตนี่ออกมาด้านนอกเลยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ครับปีนี้จะต้อง เป็นปิดทอง เป็นองค์หลวงพ่อโตองค์จำลองไปก่อนเพราะว่าตอนนี้
ครับ
กำลังก่อสร้างในวิหารอยู่เพราะว่าการก่อสร้างจะได้ต่อเนื่องไปครับผม
อ๋อ ครับผมอ๋อโอเค
อาจจะไม่สะดวกกับญาติโยมแต่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโตองค์จำลองท่านก่อนครับผมครับ
ครับ โอเคครับ
ครับ ส่วนลายนี้ที่ญาติโยมทุกท่านได้เห็นคือเป็นลายที่จะไปติดบนยอดวิหารหลวงพ่อโต
ครับ
ครับผม
อืม
ครับ
ตัวนี้ถ้า พุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชนได้เห็นแล้วอยากจะร่วมบุญนี้ต้องทำไงครับอาจารย์ครับ
ร่วมบุญ ผ่านทาง บัญชีของวัดบ้านพร้าวในสร้างวิหารหลวงพ่อโตได้เลยครับผม
ครับ อ๋อครับผมจากนั้นก็ส่งสลิปอะไรมานะฮะ
ได้เลยครับผมได้ครับผมครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผมครับ เรียนเชิญญาติโยม มาร่วมบุญมาเที่ยวงานประจำปีหลวงพ่อโต ปี 2567 ในปีนี้เพื่อสมทบทุนสร้างวิหาร
ครับ
ของหลวงพ่อโตให้แล้วเสร็จ
ครับ
ตอนนี้ทางวัด ได้ดำเนินการก่อสร้างไปประมาณ 6 เดือน
อืม
ตอนนี้กำลังจะขึ้นมุงหลังคา
ครับ
และจะขึ้น ตัวปลายยอดของวิหารหลวงพ่อโต
อ๋อครับผม
ก็ยังขาด จตุปัจจัย
ครับ
เป็นจำนวนมาก
อืม
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยม
ครับ
มาร่วม สร้างวิหารหลวงพ่อโตให้แล้วเสร็จ
ครับ ตามกำหนดงานที่เราไว้อะนะฮะ
ครับ ครับ
โอเคตอนนี้ไปเท่าไหร่นะครับอาจารย์ครับการก่อสร้าง
ไปประมาณ 20-30% ครับผมครับ
โอเค ยังขาดปัจจัยอยู่นะฮะ
ครับผมยังขาดปัจจัยอยู่
อยากจะขอ เรียนเชิญศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญนะฮะ
ครับผม
โอเคครับอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ เห็นว่าทางวัดเรานี่จะจัดงานประจำปีนี่เริ่มวันไหนครับอาจารย์ครับ
งานประจำปีของทางวัดบ้านพร้าวในจะเริ่ม พิธี สวดเจริญพระพุทธมนต์ ขูดมะพร้าวในวันอังคารที่ 26 มีนาคม 2567 เวลา 4 โมงเย็น
ครับ
วันพุธที่ 27 มีนาคมจะเป็นเวลา 8 โมง จะเป็นพิธีกวนข้าวทิพย์
ครับ
วันที่ 20 วันพฤหัสที่ 28 มีนาคม 2567 จะเป็นพิธีถวายพระป่า สามัคคีสมทบทุนสร้างวิหารในเวลา 11 นาฬิกา และวันนี้เป็นวันลองไฟ
ครับ
วันศุกร์ที่ 29 มีนาคม 2567 จะเป็นวันเข้างานเป็นวันแรก
อ๋อครับผม
จะมีการตักไข่การกุศล
อืมครับ
ในเวลา 6 นาฬิกา
ครับ
ส่วนวันเสาร์ที่ 30 มีนาคม 2567 จะมีการตักไข่การกุศลเป็นวันที่
ครับ
2 ในเวลา 6 นาฬิกา 6 โมงเย็นเช่นเดียวกัน
อืม
ส่วนวันสุดท้ายวันปิดงาน วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 จะมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบูรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านพร้าวใน ในเวลา 10 นาฬิกา จะเป็นพิธีสวดพระพุทธมนต์เลี้ยงเพลพระภิกษุสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน 10 รูป
ครับ อืมครับผม
ครับผม
รายละเอียดก็ตามนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเค